สวัสดีครับพบกับ channel ของ Power ห้าหนึ่งเก้า นะฮะจากรอบที่แล้วนะที่เราไปทดสอบ การเสื่อมของแบตเตอรี่กันวันนี้ก็ต้องเปลี่ยนนะฮะแบตเตอรี่นี่สำหรับ แบตเตอรี่จักรยานไฟฟ้าซื้อมาจาก สั่งมาจาก Lazada เนี่ย ร้านทั่วไป อ่ะยังไม่ได้แกะ มีน็อตให้ด้วยนะฮะ โอเค ต้องแบตเตอรี่ใหม่จริงๆอ่ะ เป็นรุ่นนี้ฮะ เอ หก เป็นแบตเตอรี่แบบตะกั่วนะฮะ ไป เดี๋ยวเราก็ เอามาเปลี่ยนตัวเดิมกันเลย ก็ไม่มีอะไรมากมายแค่ ขัน น็อตที่ปิดอยู่ ก็เอาขั้วออกก่อนเลยฮะ โอ้ โหเดี๋ยวผมต้องเปลี่ยนไขควงก่อน ไขควงรู้สึกว่าจะ ขันไม่ออก แน่นมากฮะ สักครู่ฮะ มีการบวมด้วยนะฮะ แบตบวมเพราะว่าพอมันเสื่อมแล้วมันก็ ชาร์จไปนานๆมันบวมขึ้นมานะฮะ อันตรายพอสมควรเลย ก็ยกออกได้เลย โอเคฮะต้องหมั่นตรวจเช็คแบตเตอรี่ด้วยนะฮะเพราะว่าพอมันเสื่อมแล้วเนี่ย มันประจุไฟมันจะไม่คงที่นะฮะอันนี้ก็มีบวมออกมานะฮะบวมออกมานะฮะ นี่ ชาร์จนานอาจจะระเบิดได้ ฮะ ดี แซด เอส สิบสอง บวมบวมทุกก้อนเลยฮะ ที่อยู่ตรงนี้ นี่บวมทุกก้อน บวมมากมายนะ ก็เปลี่ยนได้เลยฮะ เรียงเหมือนกันนะฮะเรียงขั้ว ให้สลับกันแบบนี้นะฮะ ถอดออกเลยก็ได้ แบบนี้หนึ่ง โอเค จะใหญ่กว่าเดิมนิดนึงนะแต่ว่าก็ไม่มีปัญหา ใช้น็อตใหม่เขาเลยก็ได้นะฮะเพราะว่า มีน็อตใหม่ให้เลย ตัวนี้มีขั้วป้องกันด้วยดีเลย เขาก็ใช้เว็บวิธีการต่อพ่วงกันเฉยๆฮะเนี่ย มันเป็นอนุกรม กันหมด นี่ฮะกันน้ำด้วยแบบนี้ <coughs> ก็ขันให้แน่นนะฮะอย่าให้มันขยับได้ เพราะว่า ถ้ามันหลวมเนี่ยมันจะ ไม่ดี ตัวนี้ใส่ให้ สีให้มันตรงกัน แดงก็เข้ากับแดงดำก็เข้ากับดำ
I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm
ไปเลย
casket. I ain't playing, got a weird mind.
ก็ด้านข้างฮะ
Eight hours, I'ma work nine. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big picture, I'm a straight killer. Rising the song to the highest bidder. Got juice, got gas, I'ma move fast. New shoes, new tracks, like who's that? I'm new,
มานี้
better than last. Yeah, it's a new me, never gonna look back. Never gonna look back. Cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast. And that's
ตอนนี้มันยังไม่ครบวงจรไม่เป็นไรฮะต่อได้ เราค่อยต่อตอนท้าย อาจจะมีไฟ spark เล็กน้อย ถ้าเขามี แบตเตอรี่ค้างอยู่นะ ก็จัดสายเอาตามความต้องการ เหมือนเดิมฮะสองตัวนี้ คือการอนุกรมกันเฉยๆนะฮะ
Never gonna look back, 'cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast, and that's facts. Only I can make a change. Slowly take a step today. I will never be the same, 'cause that's what it takes.
ไม่มีอะไรครับขันให้มันแน่นเฉยๆอ่ะจากนั้นตรงนี้ขั้ว ก็ เลือกเอาเลยฮะจะใส่ขั้วไหนก่อน <laughs> ใส่ขั้วดำก่อนก็ได้ฮะ เพราะว่ามันจะจะมีไฟ spark นิดนึง ไม่ใช่ปัญหา อ่ะผมขอขยับนิดนึงมันติดกล่อง ตรงนี้ต้องเร็วนิดนึงอ่า ว่าเราจะตกใจเวลาไฟมัน spark ออก
Gotta focus on yourself, on your faith, on your dreams, on your mind, on your health, yeah. You gotta work, never tell, keep your head down, find what you love and excel, yeah.
อืม
Push and pull and repel any hate, go create what you want, feel compelled, yeah.
แหมหล่นไปในร่องซะงั้น
Get a taste of the race,
หยิบไม่ขึ้น
never look back once you felt that. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first.
อุ้ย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 ปะโถเอ้ย <laughs> อันนี้ไม่ต้องตกใจฮะเพราะว่ามันมีกระแสไฟอยู่ข้างใน ทำนิดหนึ่ง หรือใครจะถอดฟิวก่อนก็ได้หรือใส่ฟิวตามหลังมันก็ spark อยู่ดีฮะ ไม่ใช่ปัญหา ก็รีบขันให้แน่น โอเคเรียบร้อยฮะแค่นี้ก็ได้แล้วสามารถใช้งานได้นะฮะเดี๋ยวผมก็จะเอาที่ชาร์จมาชาร์จ ได้เลยฮะ
Yo, I think about others way before myself, yeah. I guess that's why I feel like I go through hell, damn. Wasting time on your dreams instead of mine, yeah. About to turn this franchise around on a dime, man.
ยังไงก็ต้องชาร์จนะฮะ เสียบมาก็ชาร์จก่อนดีกว่า ให้แบตเตอรี่มันมีแรงดันไว้ โอเค เรียบร้อยครับ มีการชาร์จเรียบร้อย ติด แล้วก็จะทิ้งไว้สักพักหนึ่ง เป็นอย่างเรียบร้อยนะฮะสำหรับการเปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่นะฮะจักรยานไฟฟ้านี่เป็น โอ้ของผมรุ่นแรกๆเป็น วี อี นะฮะ ตัวเก่าเลย ตัวนี้แบตเสื่อมฮะเสื่อมคือบวมด้วยนะฮะบวมออกข้างนะฮะ บวมหมดฮะอย่าลืมว่าว่างๆนะพอแบตเตอรี่เสื่อมก็เปิดดูบ้างนะฮะว่ามันมีการบวมหรือเปล่านะฮะก็จะอันตรายหน่อย โอเคครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ